สวัสดีครับ มาดูอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สามารถทำได้นะครับในรถมิตซูบิชิไทรทัน ในรุ่นที่เปลี่ยนปุ่มมาเป็นของ ปาเจโร่นะครับ ปุ่มเต็มแบบนี้แล้ว ปุ่ม Adaptive Cruise Control เนี่ย ในไททันไม่มีอยู่แล้วนะครับผม ปุ่มนี้ก็จะว่างอยู่เนาะก็เลยเอามาทำเป็นตัวควบคุมเซ็นทรัลล็อค สั่งล็อกปลดล็อกประตู ทุกบานนะครับ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ ปลดล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมกดดูนะครับ ดูนะครับ กด ตอนนี้ล็อกนะครับผม ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก อันนี้ก็จะช่วยสะดวกในขณะที่เราขับรถ ออกไปแล้วเราจอดส่งคนนะครับ เราปลดล็อกประตูโดยที่เราไม่ต้อง เอื้อมมือมาเขี่ยตรงนี้นะครับ มันก็ช่วยให้สะดวกขึ้นพอสมควรเลยนะครับผม และอีกปุ่มหนึ่งที่ต่อมา ตรงนี้เราก็สามารถทำเพิ่มได้นะครับ กรณีที่เราไปเข้าห้องน้ำแล้วเราลงรถนะครับ แล้ว ผู้โดยสารที่นั่งมากับเราเขาไม่ได้ลงด้วยนะครับ ในไททันยังไม่สามารถที่จะ สั่ง กดล็อก ในขณะที่เครื่องยนต์ยังไม่ดับได้นะครับ เราเลยทำปุ่มนี้มาก่อน นะครับดูนะครับ ปุ่มนี้ก็จะทำเหมือนกันนะครับ กดไปก็ ล็อก unlock ล็อก unlock นะครับผม เหมือนกันเลย โอเคครับเป็นฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆนะครับผมที่สามารถทำเพิ่มได้ใน มิตซูบิชิไทรทันนะครับผมครับ ผมสวัสดีครับ